สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาประดับนะคะ ประดับนะคะ นี่งานบุญกฐินนะคะ จะมีการทำผ้าทำโอ้เยอะมากเลยเนาะ เมื่อวานก็นะเราก็ไม่ได้อยู่บ้านนะคะนี่ ประดับผ้านะคะ จะทำเป็นบุญเนาะวันนี้ สวยนะคะนี่นะคะ ประดับทำเป็นบุญแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำเตรียมจัดเตรียมเนาะทำหลายอย่างนะคะเป็นองค์กฐินนะคะ เราก็ลงมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำประดับนะคะ ตกแต่งจัดแต่งสถานที่นะ ทางเข้าวัดเข้าโบสถ์เนาะเยอะมากเลยนะคะทำเป็นผ้านะคะ แบบนี้แหละลงมาร่วมด้วยช่วยกันทำสวยสวยนะคะ ยังไม่แล้วเสร็จนะคะพรุ่งนี้ก็เนาะเตรียมงานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำผูกไปรอบๆนะคะ ให้ถึง ประดับแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ต้อนรับบุญกฐินนะคะ ช่วยกันตกแต่งทำเป็นกันหลายคนเนาะวันนี้ก็หนาวอากาศก็จะมาปลูกนะคะ รอบๆนะคะ มีกล้วยมีอะไรและเยอะแยะมากเลยเนาะคงจะเป็นวันนี้ทั้งวันอีกเนาะประดับนะคะทำเป็นแบบนี้นะคะ ตอนทำเตรียมงานนะคะหลายวันแล้วเนาะพากันลงมาเตรียมงานที่นี่นะคะ รอบๆเลยนะคะสวยมากเลยนะคะ ตกแต่งนะคะ พากันตกแต่งภายในวัดนี้ ประมาณหลายวันแล้วเนาะยังไม่แล้วเสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะมีวันนี้แหละจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ มีอะไรก็เอาลงมาทางวัดประดับธงทิวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำแล้ว กลัวไม่ทันเนาะแต่งทำไปนะคะ รอบๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกัน นี่จะเป็นทางเข้าวัดนะคะ เราก็จะประดับธงทิว ตกแต่งให้สวยงามนะคะ มีการต้อนรับนะคะ บุญกฐินสามัคคีนะคะณวัดบ้านกกตูมนะคะ เราก็จะประดับธงทิวให้สวยนะคะ ไปถึงหน้าวัดทางเข้าวัดเลยนะคะ ลงมาทำที่นี่ก็หลายวันแล้วเนาะแต่ก็นะคะ ต้องจัด ตกแต่งนะคะต้อนรับนะคะมีการฟ้อนรำแห่ มาเด้อใครจะมาร่วมนะคะเราก็มา ก็จะมีการปลูก องค์กฐินนะคะทุกๆปีเนาะถ้าเรามีเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ยังไม่แล้วเสร็จนะคะวันนี้ก็จะตกแต่งนะคะจัดตกแต่งให้ เข้าที่เข้าทางเนาะเพราะว่างานบุญนะคะไม่ได้มีเรื่อยๆเนาะ บางปีก็ไม่มีนะคะกฐิน ปีนี้ก็จะมีองค์กฐินนะคะ กฐินสามัคคีบ้านเรานี่แหละเนาะเราก็จัด เตรียมนะคะ มันจะเป็นทางเข้านะคะ เราก็จะปลูกไปรอบๆนู่นนะคะทางเข้าวัดนะคะ ทางเข้าวัดนะคะเราก็จะตกแต่งนะคะ จัดให้ได้สวยงามเนาะ ตอนเช้าๆบรรยากาศนะคะหนาวๆนี่นะคะ ทางเข้าวัด ตกแต่งแล้วนะคะยังไม่แล้วเสร็จเท่าไหร่นะ ฝั่งนี้ ตกแต่งให้สวยงามเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะมีอะไรก็ ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ เกือบแล้วนะคะเกือบ 100% แล้วนะคะวันนี้ก็จะตกแต่ง ลูกนะคะ สวยๆงามๆ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นเลยเนาะ ได้บุญได้กุศลนะคะได้ทำบุญกัน นี่นะคะทางวัดเนาะเราก็จะตกแต่งให้สวยงาม เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ได้มาร่วมทำบุญ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะแต่งอีกวันหนึ่งนะคะเป็นวันทอดถวายก็เป็นวันที่6นะคะ วันที่6ตอนเช้าๆนะก็จะพากัน จัดเตรียมแห่นะคะฟ้อนรำองค์กฐิน ขึ้นมา จะพากันตกแต่งสถานที่นะคะให้เรียบร้อยนะคะ บุญกฐินนะคะไม่ได้ทำง่ายๆเนาะบางปีก็ไม่ได้นะคะบางปีก็ไม่ได้ แต่ปีนี้นะคะก็ชาวบ้านก็เนาะร่วมด้วยช่วยกันนะคะจัดทำบุญ กฐินขึ้นมานะคะ ถ้าใครทำเนาะเพราะว่า มันไม่มีทุกปีนะคะ บุญกฐินนะคะ มันเป็นช่วงนี้แหละเนาะถ้าหมดหน้านี้ก็ จะเป็นผ้าป่า กฐินก็จะมีในเดือนนี้ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดอกไม้ก็สวยๆนะคะ ตัด ตกแต่งนะคะได้สวยงามแล้วเนาะ ท่านใดอยากจะมาร่วมนะคะทำบุญที่วัดบ้านกกตูมก็นะคะ ยินดีนะคะ เราก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้ก็ทั้งวันเนาะคงจะพากันทำอีกนะคะพรุ่งนี้ก็ มารวมตัวอยู่ที่นี่แล้วเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่4แล้วนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่5เราก็จะมา ตกแต่งนะคะ สถานที่ก็เนาะ ถือว่านะคะเกือบ 100% แล้วล่ะ สวยๆงามๆนะคะ มีที่นั่งรอบๆเลยนะคะ ที่นั่งรอบๆเลยนะคะ รอบวัดนี่ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็นำทีมโดยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่นะคะ แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันทำนะคะ เกือบแล้วจะแล้วเสร็จแล้วนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆนะคะ ได้ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ช่วยเหลือคุณลุงคุณป้าได้อีกช่องทางหนึ่งเนาะเพราะว่านะคะถ้า FC คุณลุงคุณป้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ได้ช่วยนะคะ ให้คุณลุงคุณป้ามีรายได้เนาะ เพื่อคุณลุงคุณป้าก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเนาะตอนนี้ก็มีแต่ นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยเด้อฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ